เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ล้อ 2 ชุดนี้นะครับ สั่งมาใส่นะครับ แถมให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้เดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวลงฟอร์ดนะครับชุดนี้เดี๋ยวลงฟอร์ดก็ เป็น-24นะครับ-24มาดูนี่ ก้านวายนะครับ-24บอกเลย ใส่ฟอร์ดขอบ20ล้อ-24เดี๋ยวดูว่ามันจะล้นแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วที่สำคัญล้อนี้ไฮไลท์เลย กระแสนะครับ วัยรุ่นดูไบกำลังมานะครับ กระแสเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ตัวนี้เป็นงานเบานะครับ งาน performing นะครับ งานเบางานเบา ซื้อมาแถมให้ลูกค้า นะครับ ซื้อมาแถมให้ลูกค้า ตอนนี้ใคร ซื้อรถกับเฮียนะครับ ที่เป็นรถ พวก7ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวจัดล้อเบาให้เลย รถ7ที่นั่ง ล้อเบาในกระแสนะครับ โอ้โหเหนียวมาก ไม่รู้เบาจริงหรือเปล่า เปิดก่อน ปึ๊บ นี่ โอ้โหใบ รับประกันอะไรไม่รู้ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะครับทรงวัยรุ่นดูไบ บอกได้เลยว่า โอ้โหโคตรหล่อสีดำนะครับ โคตรหล่อโคตรหล่อ โอ้โห เป็นไงครับ สุดยอด ไม่ได้ขายล้อนะครับซื้อมาเนี่ยไม่ใช่ร้านขายล้อนะครับ เป็นร้านขายรถ แต่ล้อ เบิกใหม่มาไว้ให้ลูกค้าเรานะครับฝากไว้ด้วยใครอยากได้นะครับรถ ดีๆมีรับประกันนะครับ ล้อเจ๋งๆยางใหม่ๆ ที่ Ae Autocar นะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ ใครอยากได้ทักมานะครับ เดี๋ยวเตรียมตัว พบโชว์รูมใหม่นะครับวันนี้เป็นโชว์รูมใหม่โชว์รูมรถ พรีเมียมนะครับ ห้องกระจกติดแอร์เย็นเจี๊ยบ ใครอยากได้มาดูได้เลยนะครับรถมาเลือกมาชมได้ดูได้เลยมีให้เลือกกว่า200คันแน่นอนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ